สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งกุญแจรีโมท อีซูซุ ดีแม็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ กุญแจเดิมเป็นแบบไขธรรมดาแบบนี้นะครับ อ่า รีโมท ตัวนี้อ่าเราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามา test ระบบดูนะครับ อ่า ล็อก ปลดล็อกนะครับ test ระบบประตูรถครับ อ่าล็อกครับ ปลดล็อกครับ อ่า test ระบบสตาร์ทครับ อ่าเสียบ on บิดสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ระบบเสร็จสมบูรณ์นะครับผม ทดสอบเหยียบเบรกแล้วล็อกนะครับ อ่า ดับเครื่องปลดล็อกนะครับ อ่า test ระบบล็อกด้านในรถนะครับ ล็อก ปลดล็อก อ่า ระบบเสร็จสมบูรณ์นะครับผม สนใจทำเพิ่ม ติดตั้งระบบรีโมท กุญแจหายหมด โทรมาครับ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สาม หก สาม ขอบคุณครับ